dt100 นะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆหลายคนนะครับ สอบถามกันเข้ามา อยากจะให้ผมนั้นรีวิวรถที่ผมขี่อยู่นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวว่า แต่งอะไรไปบ้างนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ทำอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ส่วนวิธีการดูแลเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นการพรีวิว ไม่ได้มีข้อมูล ลึกอะไรมากมายนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของ ช่วงหน้านะครับ ในส่วนของยางนะครับ ผมใส่ เป็นยี่ห้อ IRC นะครับ 80/100 นะครับผม ก็ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ก็ยัง สภาพโอเคอยู่ครับ ข้างหน้ามันก็กินดอกไม่มากเท่าไหร่ ช่วงหน้านะครับ ช่วงหน้าผมจะใช้เป็นของ MTX นะครับ MTX 125 แล้วก็ดุมเป็น MTX 125 ครับผม แต่แผงคอนะครับ แผงคอผมจะใช้เป็นของSR 400 นะครับ มันจะเป็นตัว V นะครับ ถ้าเราใช้ของ MTX 125 ทั้งชุดนะครับ มันจะติดถัง เราจะต้องทุบถังนะครับ แล้วก็ บังโคลนนะครับ ก็เป็นบังโคลนแต่งทั่วไปครับ ประมาณ300ครับ ประมาณ300กว่า ส่วนช่วงหน้าเนี่ยผมได้มาอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ เป็นชุบโครเมียม ดุมก็เป็น MTX 125 นะครับ หน้ากากครับ เป็นหน้ากาก แต่งครับ หน้ากากแต่งตัวนี้ได้มาพร้อมชุดโคมไฟหน้า แล้วก็หลอดไฟพร้อมใช้งานนะครับ แต่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับ เราจะต้องมาทำสีเองครับผม ตัวนี้ ผมซื้อมาอยู่ที่ 950 ครับ สามารถสั่งได้ในกลุ่ม Yamaha dt100 ครับ สำหรับเชือกนะครับ เชือกดึง ตัวนี้ผมสั่งมาจากใน Shopee ครับ ราคาประมาณ 200 ครับ รวมส่ง แต่ว่าต้องรอของหน่อยนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนของการ์ดแฮนด์ครับ การ์ดแฮนด์เนี่ยจริงๆแล้วผมใช้มาอยู่ 2-3 รุ่นแล้วนะครับ มันจะมีตัวคานพลาสติกกับคานเหล็กนะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ว่าก็ใช้ทนครับ ถ้าเราใช้เป็นตัวคานพลาสติกอะครับ มันจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวคานตัวเนี้ยจะเป็นพลาสติกค่อนข้างที่จะเปราะบางเนาะใช้ไป 2-3 ครั้งก็จะหัก นี่ผมได้มาอยู่ประมาณ500-600 กว่าครับ ในไทยก็มีขายนะครับผมใน Shopee 600 กว่าเป็นคานแข็งครับ ตั้งแต่ใช้มาก็หลายทริปแล้วครับ ยังไม่หักนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ผมจะชอบแบบ ปลายเปิดนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบแบบปลายปิดก็จะดีหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะอายุการใช้งานจะคงทนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัย แต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบแบบแฮนด์เปิดนะครับ มันสวยดีเนาะ ประกับแฮนด์นะครับ ก็เป็นประกับแฮนด์แต่งทั่วไปนะครับผม ประกับแฮนด์แต่งทั่วไปก็ค่อนข้างใช้ดีครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับนวม มือเบรกครับ แล้วก็จะมีEasy Cut นะครับ Easy Cut Easy Cut ตัวนี้ ผมได้มาจากในเว็บ AliExpress นะครับ ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 ครับผม เราจะได้มาชุด มือคลัตช์นะครับ แล้วก็ตัว Easy Cut แล้วก็ตัวสายนะครับ ตัวสายก็ ขี่สนุกขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่เหนื่อยล้านะครับในเวลาเราขี่นานๆอยู่ในดอยนะครับเพราะว่าถ้ารถเก่าๆแบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะมันจะแข็งอะครับผมมันไม่ใช่คลัตช์น้ำมันนะครับเป็นคลัตช์สายแล้วก็ด้วยระบบเก่าๆมันจะแข็งแล้วก็ขี่ไม่สนุกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราใส่ Easy Cut ไปก็น้องๆ คลัตช์น้ำมันได้อะครับผมก็ขี่สนุก แล้วก็จะมี แฮนด์ครับ ก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวสำเนานะครับของ Prohaptor นะครับน่าจะนะผมจำ ยี่ห้อก็ไม่ค่อยได้นะครับน่าจะนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น Renthal นะครับ971นะครับน่าจะนะครับน่าจะ ผมได้มาประมาณ 2,400 ครับประมาณ 2,400 เป็นของแท้ครับ เรื่องความทนทานนี่ก็น่าจะที่สุดนะครับผมได้ไปลองมาหลายทริปแล้ว ก็จบครับตัวเดียว ก็ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็จะมี กระจกแต่งก็อันละประมาณไม่ถึง100ครับซ้ายขวาก็มีประโยชน์ครับเวลาเราขี่ในป่าดูเพื่อนข้างหลังเนาะ แล้วก็อาจจะส่องดูกล้องตัวเองเวลาได้ถ่ายไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ มีอะไรติดหน้าติดตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็จะมี ตัวนี้ครับ ตัววัดชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาไม่น่าจะเกิน200ครับจากเว็บ Shopee อะครับผม ก็มีประโยชน์ครับวัดชั่วโมงแต่ว่ามันไม่สามารถ reset ได้นะครับตรงเนี้ยเราก็ได้มาก็เป็น00เลยเราก็ตั้งไปเลยว่ากี่ ชั่วโมงนะครับว่าเราควรจะมาเช็คเครื่องนะครับ ตรงนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะครับแล้วก็สามารถกันน้ำได้นะครับตัววัดชั่วโมงตัวเนี้ยนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่แล้วก็สามารถวัด ระบบของมันก็คือใช้สายไฟนะครับมาพันที่ สายหัวเทียนนะครับ สายปลั๊กหัวเทียนนะครับแล้วมันก็จะทำงานเอง แค่นี้ครับง่ายๆ ต่อมานะครับ ก็เป็น ฝาข้างนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาว่าสั่งซื้อจากที่ไหนนะครับผมก็สั่งซื้อจากใน Shopee ครับ ใน Shopee ราคาประมาณ 1,000 บาทครับ ใส่ของเดิมก็ดีครับใส่แบบนี้ก็เท่ไม่เหมือนใครดีครับมันเป็นของพวก Stallion CG 125ครับ พวกคาเฟ่ครับแนวคาเฟ่ครับจะสามารถใส่กันได้หรือว่าแม้กระทั่ง SR 400นะครับสามารถเอามาแปลงใส่ได้หมดครับ แล้วก็จะมีเบาะแต่งนะครับผมประมาณ ผมตีไปประมาณ900แล้วกันนะครับจำไม่ได้เนาะ จำไม่ได้ แล้วก็จะมี กระเป๋าครับประมาณ200จากเว็บจีนเหมือนกันครับ หลังจากนั้นก็จะมี พักเท้าครับพักเท้าตัวนี้ผมเปลี่ยนไป2รอบแล้ว รอบแรกมันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับราคาอาจจะถูกนะครับประมาณ 200-300 แต่ว่าถ้าเราซื้ออลูมิเนียมก็ 500-600 เอ้ย ซื้อเหล็กนะครับ 500-600 ก็คุ้มกว่าครับตั้งแต่ใช้เหล็กก็ไม่เคย ที่จะ หักเลยนะครับถ้าโดนกระแทกก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามาต่อกันที่โช้คอัพนะครับ โช้คอัพผมใช้เป็นของคายาบ้าครับผม ก่อนหน้านี้ก็ใช้แบบคายาบ้าแบบไม่ปรับนะครับตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดเป็นตัวปรับมาก็ราคาอยู่ที่ ผมได้มา 9,500 ครับ โช้คอัพตัวนี้ได้มา 9,500 ค่อนข้างที่จะนุ่มหนืดดีครับ ก็น่าจะโอเคสุดแล้วครับสำหรับ สายแบบ นี้นะครับผมเนาะ แล้วก็จะมี swing arm ครับ swing arm ก็ได้มาจากในกลุ่มDT 100นั่นแหละครับผม ได้มาอยู่ประมาณอยู่ 4,500 ครับใช้เวลาสั่งประมาณ 1 เดือนถึง 1 เดือนครึ่งครับผม 4,500 บาทก็เราจะได้ swing arm ที่ยาวขึ้นแล้วก็ใส่ล้อได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้ดีครับใช้ดี swing arm ตัวนี้ ยางหลังนะครับผมใส่ที่ 110/100 นะครับ เป็นของ IRC ครับถ้าหมดก็จะเปลี่ยนอยู่ครับ 110/100 ใช้ดีครับก็เกาะดี Enduro ได้ครับ แต่ถ้าหมดแล้วผมก็จะลองยี่ห้ออื่นดูอยู่นะครับ ก็ ดุมหลังก็เป็นของ DT 100 เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ ส่วนตัวโซ่นะครับ ในส่วนของโซ่สเตอร์โซ่ผมใช้เป็น428ตัวธรรมดานะครับแล้วก็เราก็ติดกิ๊บล็อกไว้ในกระเป๋าสักชุดหนึ่งนะครับ ส่วนสเตอร์นะครับผมใช้เป็น52ครับ ข้างหลัง52ข้างหน้า14ส่วนตัวแล้วลองมาหลายเบอร์แต่ว่า เบอร์เนี้ยรู้สึกว่าโอเคสุดครับ ใช้ในเรื่องของการ free run แล้วก็ขึ้นดอยอย่างเงี้ยครับโอเคเลยโอเคเลย ครับไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับข้างนอก ก็ ต่อกันที่ เครื่องยนต์นะครับเนาะเครื่องยนต์ ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมก็ได้ทำ จริงๆแล้วเครื่องยนต์นี้ผมอยากจะบอกว่า เก็บงบทำทีเดียวดีกว่านะครับเก็บงบทำทีเดียวดีกว่าเพราะว่าอย่างผมเนี่ย ทำทีละนิดทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เปลี่ยนช่างไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะบานนะครับผมอย่างเครื่องของผมเนี่ยใช้มา2 ปี ก็จริงๆแล้วก็ผ่าไม่ต่ำกว่า 7-8 ครั้งนะครับหรือ10 ครั้งขึ้นไปก็ ไม่ต่ำกว่า 30,000 นะครับ เพราะว่าขี่แล้ว10 ทริปก็ ทำใหม่อย่างเงี้ยครับมันก็จะใช้เยอะหน่อยแต่ถ้าเรามีงบเดียว10,000 เดียวผมว่าจบแล้วครับ อ่ะ เราก็มาคุยกัน ก็จะเป็นเสื้อเดิมครับ ก็มีการแยง port อะไรเงี้ยนะครับผมตามสูตรของตามสำนักต่างๆเนาะ แล้วก็ส่วนลูกนะครับผมจะเล่นเป็นลูกเดิมนะครับเนื่องจากถ้าลูกใหญ่แล้ว มันค่อนข้างที่จะสะสมความร้อนนะครับแล้วก็เราสายดอยด้วยเราเน้นถึกเน้นเหนียวไว้ก่อนเนาะแล้วก็ลูกเล็กครับยังไงก็แรงอยู่แล้วครับลูกเล็ก เราก็ใส่เป็นคาบูนะครับคาบูเคเลียม ปาก30นะครับ ส่วนใครที่ชอบคาบูเอ็นโปก็ได้นะครับจะไหลลึกกว่าแต่ว่าอาจจะไม่จี๊ดจ๊าดนะครับเหมือนเคเหลี่ยมแบบช่วงต้นๆนะครับแต่ว่ามันจะไหลไม่ค่อยลึกเท่าเอ็นโปนะครับผม น่าจะเป็นของเทียบอะครับของสำเนาครับราคาได้มาอยู่ที่ประมาณ900กว่าบาทนะครับผม แล้วก็ ก้านอะไรเงี้ยก้านสูบก็เดิมหมดเลยครับแค่เปลี่ยนใหม่รื้อใหม่ครบรอบเราควรซ่อมก็ซ่อมอะครับหรือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ส่วนของฝั่งคลัตช์นะครับผมจะใช้เป็นของ JR ครับ JR 120 แปลงมาแล้วนะครับก็คงอยู่ใน งบช่วงที่ผมทำช่วงแรกๆครับประมาณ 8-9 พันนะครับผม ก็ได้ติดมา แล้วก็ส่วน คลัตช์ก็เป็น JR นะครับก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ก็มีแค่คลัตช์ แล้วก็แยงเสื้อเงี้ย แล้วก็คาบู แค่นี้ครับ น่าจะประมาณนี้ครับ ไม่ได้ทำอะไรมากมาย แล้วก็จะมีกรองนะครับ กรองผมใช้เป็นกรอง กรองแดดครับ กรองแดด กรองแดดก็โอเคครับ ใช้งานดีครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องพวกเวลาเราลุยน้ำครับ รถเก่าๆอย่างเงี้ยมันจะชอบมีปัญหาเรื่องน้ำเข้ากรองอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าใส่กรองแดดก็จบปัญหาครับ สามารถลุยได้ลุยฝนได้ ปลอดภัยครับ อ๋อ มีอะไรแต่ง กาดแข้งนะครับ ได้มาประมาณ 1,500 ครับ ประมาณ 1,500 กาดแข้งตัวนี้ครับ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็น้ำหนักเบาครับ แข็งแรงครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันหรือเปล่านะครับ สวยครับ ดูหล่อด้วยครับ ใส่กาดแข้ง ก็ ใช้งานดีครับ สามารถ แคปรูปรถผมนะครับ ไปสอบถามอะไหล่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถผมมันแต่งมาประมาณ2 ปีแล้วครับ มันก็จะจำไม่ได้ว่าซื้อมาจากใครบ้างใครบ้างนะครับ ผมไล่ซื้อมาทีละนิดทีละนิด เติมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีกาดท่อครับ กาดท่อก็ซื้อมาน่าจะประมาณ200อะครับผม 200-300อะครับ ใส่กันความร้อนกันชนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ช่วยไม่ก็ได้นิดหน่อยครับ กันรอยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยครับ ส่วนท่อนะครับ ผมใช้เป็นของชอมอเตอร์คอร์สนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ใช้ของมาหลายยี่ห้อครับ ก็ โอเคครับ พอได้ครับ ก็ได้ ยี่ห้อนี้ก็ดีครับ ใช้มาก็รู้สึกว่า รอบมาดีครับ ได้มาอยู่ประมาณ 3,500 นะครับ เป็นงานเหล็กครับ ถ้าเป็นงานสแตนเลสของยี่ห้อนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะครับ 4,500 ผมเอายี่ห้อแบบเหล็กอะครับ ก็ 3,500 3,500 โอเคครับ เครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรมาก เห็นสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็จะทำคลิปนี้ ทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ กำลังจะไปดอยกันนะครับผมก็มาถ่ายทำก่อน เดี๋ยวมันจะเลอะอะไรแล้วก็จะดูกันยากนะครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผม ไม่น่ามีอะไรแล้ว เราก็มาพูดถึงเรื่องการดูแลบำรุงรักษาเบื้องต้นนะครับ ก็ ก่อนเข้าป่านะครับ เราก็มีการตรวจเช็ค โซ่สเตอร์ ผ้าเบรกหน้าหลังเงี้ยครับ เครื่องยนต์ โอเคไหมสมบูรณ์ไหม แล้วก็ พวกน็อตต่างๆนะครับ รถรุ่นเก่าเนี่ยมันขี่ไปเดี๋ยวมันก็หลุดนะครับ เราต้องพยายามเช็คตลอดเลยครับ ขันให้มันแน่น เพราะว่าขี่ไปเดี๋ยวมันอะไหล่มันจะชอบหลุดนะครับ ผมเป็นบ่อยครับ ขี่ไปอะไหล่หลุดไปอะครับ ขี่ไปซ่อมไปครับ จริงของจริงครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ส่วนหลังขี่เสร็จก็มาตรวจเช็คล้างตรวจเช็ค ทั่วไปครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ auto lube ครับ ถ้าให้ดีนะครับ ถ้าเราขี่ทั่วไปตามบ้านนะครับ เราก็ใช้เป็นของเกรดธรรมดาได้ แต่ว่าถ้าเราขี่เข้าป่าอย่างเงี้ย ก็ผมแนะนำให้ใช้สังเคราะห์ 100% นะครับ อย่างส่วนตัวผมแล้ว ผมก็จะใช้ของ PTT นะครับ กระป๋องทองนะครับผม ก็กระป๋องละ 200 กว่าบาท ส่วนผสม 50 ต่อ 1 ลิตรครับผม ก็สามารถอัดได้เต็มที่เลย ก็อย่างน้อยก็สบายใจอะครับผม อัดได้เต็มที่เราก็บำรุงรักษารถเรานะครับผม ก็ยี่ห้อนี้ก็ ดีครับ ผมก็อัดเต็มที่ทุกทริปอะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยครับ ลูกแหวนแล้วก็ ปลอกต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะสึกช้าครับ ส่วนใครที่จะใช้เกรดดีกว่านี้ก็ยิ่งดีครับ ยิ่งเป็นสังเคราะห์ 100% นะครับ ส่วนน้ำมันก็ใช้เป็นแก๊สโซฮอล์ 95 ครับ ถ้าใครใช้เบนซินเพียวๆก็ยิ่งดีเลยครับ ครับ แล้วก็หลังจากเราเที่ยวป่าอะไรเสร็จนะครับ เราก็จะแกะตัวพวกกรองต่างๆนะครับ ออกมาล้างทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะเข้าป่าอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ขี่ออกมาเสร็จปุ๊บล้างทำความสะอาด แล้วก็ล้างกรองนะครับ ใครจะล้างคาบูด้วยก็ยิ่งดีเลยครับ ล้างคาบูอะไรอย่างเงี้ยครับ เช็คหัวเทียนครับ ไม่มีอะไรมากครับ เช็คโช้คหน้าอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ข้อแนะนำนะครับสำหรับใครที่เล่นรถเก่านะครับ อย่าง DT 100 อย่างเงี้ยครับ หรือว่ารุ่น 125 ก็ตามนะครับ ก็อยากจะให้ฝึกฝนนะครับ ซ่อมแซม ซ่อมบำรุงด้วยตนเองนะครับ เพราะว่ารถเก่าพวกนี้มันค่อนข้างที่จะมีการที่จะ เสีย นิดๆหน่อยๆนะครับ อยู่บ่อยครั้งเราก็ควรที่จะซ่อมเองเพื่อที่จะไม่ได้เป็นภาระของเพื่อนนะครับ ในทริปนะครับ ถ้าเราซ่อมเองเป็นเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ เวลาเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ ผมก็จริงๆก็ ซ่อมไม่เป็นนะครับ ก็เริ่มฝึกซ่อมมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็บำรุงได้ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมาก สุดท้ายละ สำหรับใครที่มีรถเดิมๆเลย อยากเริ่มเข้าป่า แต่งยังไงแต่งอะไรก่อน ผมแนะนำเลย ใส่การ์ดแฮนด์ก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าเราขี่เข้าป่าเนี่ย เกิดถ้าเราไปล้มไปชนอะไรเงี้ยมือเบรกหักมือคลัตช์หักเนี่ยมันจะลำบากเลยครับ เวลาเราเข้าป่าใส่ไว้ก่อนเลยครับ การ์ดแฮนด์ ตัวล็อกยางหลังครับ ราคาไม่ถึง200ครับใน Shopee กันยางรั่วต่างๆครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเครื่องยนต์เราจะไม่ได้ทำมา แต่ว่าถ้าเรามี ตัวล็อกยางเนี่ยเราสามารถปล่อยลมได้อ่อนนะครับ แล้วก็ มันจะเกาะพื้นผิวได้ดีกว่า ก็จะประหยัดแรงเครื่องยนต์ด้วยครับ แล้วก็การที่ว่าเรายางรั่วอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ออกป่าได้ครับ ก็มีประโยชน์มากๆเลยครับ ในงบราคาถูกๆ ก็มีการ์ดแฮนด์มี กิ๊บเยอะ ตัวล็อก ยางหลังนะครับ ยางหน้าจริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะครับ แต่ว่าใครอยากใส่ก็ดีครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น เรื่องของท่อนะครับ ท่อไอเสียท่อสูตรนะครับ ผมแนะนำเป็นท่อสูตรไปเลย ราคามีตั้งแต่ 2,000 ถึง 3-4,000 5,000 นะครับ แล้วแต่สำนัก ท่อครับ ต่อมาก็เป็นท่อเลย ถ้ามีท่อใบเดียวผมก็ว่าวิ่งละ2จังหวะเนี่ย มีท่อแล้วก็ลูกเราก็ใส่ลูกเดิมเนี่ยแหละครับ แค่เอาเสื้อไปแยง แล้วก็ใส่คาบูเข้าไปจบ แค่นี้ก็ ชิวๆแล้วครับ และนอกนั้นก็ค่อยๆซ่อมแซมตามสภาพนะครับ ตามที่มันเสียมานะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ขอบคุณนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับ สายป่า สายฝุ่น ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ